ตอนนี้แม่ปอยจุดเทียนเสร็จแล้วนะคะ ไหมทอง น้องจะมาย มาร้องเพลง Happy Birthday ให้ตาก่อนเร็ว มาร้องเพลง Happy Birthday ให้คุณตาก่อนเนาะ อีหล่าเนาะ อ้าว Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. ให้คุณตา อธิษฐานแล้วก็เป่าเทียนเลยเนาะ นี่ ปรบมือเร็ว ปรบมือเร็ว
ไหมทองเปิดไฟเลย
เออ Happy Birthday ให้คุณตาแล้วเรียบร้อย ร้องเพลงอวยพรให้คุณตาเรียบร้อย เพิ่นแล่นมาดีเมื่อกี้ ไหมทองมาหาตาอยู่เมื่อกี้ นะ อยาก เออ น้องจะกินอะไรคราวนี้ เออ เอาให้ เออ เอาให้อีกเลย เอาให้อาหารน้องก่อน ว้าว เค้กของน้องไหมใช่ไหม เค้กของน้องไหมกับน้องชมายใช่ไหม เออ สลัดนี้จึงเป็นของจาย <laughs> สลัดเป็นของจาย แต่เค้กเป็นของน้องไหมกับน้องชมาย เฮามีแต่กินบ่ได้ แต่ละคนกินได้นิดนึง เออ ให้น้อง
สวยเถอะวะ
ไหมทอง ไหมทองลูก ไหมทอง
สวย
ไหมทองอยู่ไหนลูก
ฮะ
ไหมทอง ไหมทอง มาลูก
น้องไหม น้องไหมมากินไก่เลย กินไก่กับแม่ปอยต่อเลย
เอาไก่คนละชิ้นก่อนนะ เนี่ยกำลังหิวละ
หิวแล้ว หิวแล้วค่ะ
เอาถาดใส่
เอ้ย หิวแล้วค่ะ
เดี๋ยวลูกนั่งลง นั่งลง นั่งคอยก่อนลูก คอยก่อน
เออ คอย คอย
คอยก่อนลูก คอยก่อน โอ้ย เป็นหิวแล้ว ไหมทอง อารมณ์เลยหงุดหงิด
เออ
เอาคนละชิ้น
อุ้ย อีดา หิวติลูก น้องไหมเคยกินไก่ เออ ดีแล้วมากเลย เออ เห็นไหมคะ เนี่ย เพิ่นอารมณ์ดีแล้ว หางเซาตกแล้วแม่ปอย หางเพิ่นเซาตกล่ะ
เป็นอันนี้เฟรนช์ฟราย
เออ หางแกว่งแล้ว ไหมทองแกว่งหางแล้ว หางไม่ตกแล้วค่ะ
ให้มาหลายนะ
หางน้องไหม อุ๊ย ลื่น อีหล่า ลื่น มื่นติลูก โอ้ย
ใส่ถุง
เพิ่นตื่นเห็นบ่
มันตื่นหาง
บ่แม่นเมื่อกี้นี่ อันเพิ่นลื่นนะ เพิ่นขาลื่นก็เลยเป็นตกใจ เห็นบ่ แล้วก็นั่งหมอบลงเลย
ลื่นเด้ แต่แต่มือมา
อาจจะไม่แข็งแรงแล้ว เพิ่นวิ่งฝ่าดงฝ่าป่าลื่นๆ มาแต่อยู่พุ้น ก็เลยกลายเป็นลื่นเลยเนาะ
ใช่ ให้แน่กัน
อ่ะ
บอกว่าแต่น้อยๆ เพิ่นเคย
โอ้ น้องจะมาย
ไปสมาย ไปหาตาเร็ว
สมาย มาเมื่อนะ
เออ น้องไหม เออ ไหมจะกิน ไหมจะกินกับตาเหรอลูก อ่ะ ถ้างั้นคุณตาให้กิน ตาให้กินเลย อีหล่าจะกินกับแม่หรือกินกับตาลูก หึ
อีหล่า นี่ นี่แนวอีหล่า อันนี้
น้องไหมทอง
พี่ไหมทองลูก
อันนั้นก็เอาไก่ให้มันนั่นเป็นยังมันมากวน
นี่ นี่ อ่ะ
ให้สมายด้วยค่ะ แบ่งสมายด้วยเลย สมายก็หิว
อันคนสิกิน
อันนั้นแหละ อันที่ของเจ้านั่นแหละ แบ่งคนละครึ่งกับสมายนั่น
เออ กินคนละ
เออ นั่นแหละ แบ่งให้สมายด้วย สมายก็หิวเนี่ย สมายตอนนั้นที่แม่ไม่อยู่เป็นคุณชาย แต่ตอนนี้เป็น ตอนนี้มีคุณนาย มีคุณนายไหมทองมา อีหล่าเคยมักไหมลูก อุ้ย แปลก แปลกที่ว่าเคยกินทาร์ตไข่แต่ไม่กินนี่แหละ
กินอยู่ อีหล่ากินอยู่
อีหล่ากินอยู่บ่ลูก ตอนนี้ตายายแม่ปอยกำลังพยายามทบทวนความทรงจำที่จะให้ไหมทองฟื้นกลับมาเร็วๆ เพราะตอนเล็กๆ เขาเปิดตู้เย็นนะ แม่ปอยยังมาพามชอบเปิดตู้เย็นแล้วก็ไปนั่งรอกินอาหารในตู้เย็นมีอะไรบ้างแบบเนี้ย เมื่อก่อนกินทาร์ตไข่หมดเยอะมากนะคะ แต่ตอนนี้ไม่กินนะ อีหล่า
กินอยู่แต่ว่าค่อยๆ
โอ้ กินแต่กินน้อยเนาะ แต่น้องจะมายก็
จำได้แล้ว จำได้แน่
ยายพยายามพาน้องเข้ามาทบทวนความจำในห้องอาหารนี้นะคะ ที่รู้สึกว่าน้องไม่อยากเข้าเลยตอนแรกเห็นไหม พาเข้ามาอยากจะให้เข้ามาในห้องนี้ น้องก็ไม่เข้าเลย โอ้ย นอนเฝ้าถ้วยอาหารอยู่ข้างนอก ถ้วยอาหารเม็ดนั่น
บ่เข้า เอิ้นจั่งใดก็บ่เข้า
ตอนแรกเรียกยังไงก็ไม่เข้ามา ยายอยากจะฟื้นความทรงจำดีๆ ที่อบอุ่นให้กับน้องไหมทองนะคะ ก็เลยให้เข้ามาบรรยากาศในห้องนี้ เมื่อสักครู่นี้ร้องเพลง Happy Birthday ให้ตาเนาะ เออ น้องจะมาย จะมายน่ารัก จะมายบอกให้นั่งก็นั่งอยู่
นั่งลง
นี่เห็นไหม
นั่งลงแล้ว
พอเริ่มมีความอบอุ่น หางไม่ตกแล้ว ตอนนี้น้องไหมทองหางไม่ตกแล้วค่ะ
แม่จะดุ
หางไม่ตกแล้ว เออ แสดงว่าเริ่มมีความมั่นใจ เริ่มอบอุ่นขึ้น ตอนแรกเขา
เดี๋ยวแม่เอาไก่มาให้ อ่ะ อีหล่ากินตัวนี้กันเด้อ
เขาไม่รู้เขารู้สึกยังไง เขากลัวนะคะ ไหมทองมีความหวาดกลัว บางทีก็นั่งลงหมอบลงแบบนี้เนาะ แล้วก็หางตกแบบเนี้ย เหมือนไม่มั่นใจตัวเอง แต่ตอนนี้บรรยากาศเก่าๆ สามารถ ตอนนี้เรียกความมั่นใจของไหมทองกลับมาในระดับหนึ่งนะคะ คือหางไม่ตกทีนี้ หางตั้งชันแล้ว เมื่อสักครู่นี้เข้ามาแรกๆ หางก็ตก แล้วก็ เวลาลื่นเดินไปก็ชอบลื่นเร็วๆ เขาน่าจะลื่นตั้งแต่โคลนตมที่เขาฟันฝ่าบุกป่าฝ่าดงไปนู่นแหละ เขาเลยมีแต่นอนหมอบลงหมอบลง มิน่าละแม่ปอย มันจึงนอนหมอบอยู่ข้างทางเนาะ หมดแรง หมดแรงแล้วก็หมดความมั่นใจ มีเกิดความกลัวที่เผชิญวิ่งฝ่าลมฝนมา โอ้ย สงสารจังเลย มาอีหล่ามา เดี๋ยวมา แม่ปอยให้กินเนาะ แม่ปอยให้กินไก่เนาะ
เออ เอา
ไก่นี่แหละ ไก่ทอดนี่แหละ เราซื้อมาเมื่อก่อนน้องไหมก็กินจนอิ่มเลยนะคะ ก็ทบทวนว่าเขาเคยชอบอะไร ก็พยายามอยากจะให้น้องกินเพื่อทบทวนความรู้สึกมั่นใจอบอุ่นกลับมาโดยเร็วนะคะ โอ้ย สงสาร เหรอ กินปิ้งหมูไปแล้วสามไม้ มิน่าล่ะ แต่ก็ถึงกระนั้นก็กินได้อีกอยู่ กินได้อีกอยู่เนาะ จะไม้ จะไม้ก็กินด้วย
คาบไปกินเองนะ
ไม่ ป้อนก่อน ให้อบอุ่นก่อนก็ดี เขาจะได้รู้ว่าเรา
มาพี้ เข้ามาพี้
ใส่ใจเขา ดูแลเอาใจใส่เขา
สมัยเด้
เออเนาะ จะไม้
เด็กน้อยมา
เออ น้องจะไม้
แต่เก่าหมู่จะควมอยู่ ไปเอาพุ้น
อ่ะลูกอ่ะ จะไม้ จะไม้มากินนี่มาลูกมา
ไปอยู่นำยาย
เออ กินก็ได้ กินก็ได้
นั่งลง
โอ้ย จะไม้ก็อยากให้ป้อนด้วย อยากให้ป้อนด้วย
นี่ไหม เอา
อ่ะ จะไม้ก็อยากให้ป้อนด้วย
ไหมทอง
ไอ้ยะ
ไหมทองอยู่ไหนลูก
เออ ไหมทอง ไหมทองกำลังกินอาหาร แม่ปอยก็กำลังป้อน เขาก็จะรู้สึกอบอุ่น ชอบสมายมากเลย คนนี้ชอบแกว่งตูด แกว่งตูด แกว่งหางตลอดเลย เนาะ บักหล่า อยู่กับยายสองคน ศาลาคนเฝ้า นั่งมองพ้องหน้าต่าง รอคอยแม่ไหมทอง
หัวจ่อยตัวบ่อ้วนจังได้อยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวนี้เริ่มอ้วน
อ้วน คือจังอีไหมนะ แต่มันก็อ้วน
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการฟื้นความทรงจำให้กับน้องไหมทอง ให้เขามีความอบอุ่น มีความมั่นใจ หายจากการตื่นกลัวนะคะ ในงานฉลองวันเกิดตาเล็กๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้กำลังใจน้องไหมทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ เห็นแต่หางคน
ไหมทองน้ำลายไหล